ปัดเดี๋ยวไปปัด
เตปัสสนาม ธัมเมปัสสนาสังเคปัสสนาพุเทสักกรวาอันตรายสัมปัสเนียดจังไรตั้งหลายที่มียังตนตัวแห่งสอสอทั้งสองตนนี้เสนียดจังไรตั้งหลายขอ
ที่
ร้านลาบในโกด
เอ๊ะทำไมกันนะพูดถึงยกกันเอาเลย
เสาที่ความเสียนะคะ หลังจากนั้น
แล้วก็ใส่ก็ก็ใส่เลือกไฟปกติเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเชื้อเพลิงยังอยู่ในนี่อยู่
เอออ่าอ่าอ่าโอเคน้ำมัน
อัลลาอุปัตตวยาธรรมิโน ใส่ไปรถใส่ไปรถใส่ไปรถ น้ำมันให้อยู่ตั้งลูกนะ
อืม ดังเนี้ยอ่ะอย่างเงี้ย
เนอะเนอะไฟจะดับเนอะไฟจะดับเนอะ
ว่านั่นดี น้ำมัน
เออหน้าตาก็จัดรอวันนี้
เออ รอแล้วนะ อ่ะเอกเขาเขียนพิเศษลงไป
ดูตั้งดุมหน้าดับไปละเฮาเทบอกที่ตัวมันตัวพุ่นเนอะ
เอาแล้ว จริงๆตอนเนี้ย
แต่จะบ้านหอไก่คาดเสียแหละ
วริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวัมเมวะอิโตตินังเปตานังอุกัปปติ เอจิตังปฏิตังตุมัง เมยปิวินาสันตุ อีตังตานากัมมังนิพพานาไปฮอนเมื่อใดทุกทรมานยังคำสัตย์แห่งข้าพเจ้านั้นจึงจะมีเที่ยงแท้ดีแก่เธอ
แบบอ่าอย่างนักศึกษาของตังราชภัฏเออแล้วก็ตังกลุ่มนิเจียมนิวเจนเนี่ยเออเขาก็แบบ อ่ามีการที่จะออกมาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเพื่อที่จะอ่าแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเออเขาบ่ได้เห็นตัวในการตี บ่ได้ที่มันมีงูเห่าเกิดขึ้นอืม ซึ่งคนที่เขาเลือกเข้ามาเนี่ยเขาเลือกมาในนามพรรคแล้วก็เขาพอแล้วว่าเออเขาไว้ใจว่าคนคนเนี้ยเออในนามพรรคเนี่ยอืมมันจะไปเนี่ย เป็นตัวแทนซีดเสียงเข้าไปใจเสียงในสภาแล้วก็อย่างสง่างามกว่านี้พอมันมีข่าวหลายๆข่าวที่ผ่านมานะคะสามรอบ รอบแรกคือการตี อ่ะขอเครื่องราชก่อนเออแล้วก็รอบสองคือการบรรลงจื่อบรรวมลงจื่อในการแก้ไข เออและยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองตีอนาคตใหม่พยายามเอ้ยก้าวไกลกะสมาจะเจ้าพยายามผลักดันมาตลอดอีเนาะแล้วก็เลยกลายเป็นว่า มาล่าสุดนี่ก็คือเหตุผลที่มันฟังบ่ขึ้นเลยเนี่ย ก็คือการตีโหวตไว้วางใจอนุทินชาญวีรกูลโดยเหตุผลที่ฮือก็คือเคยเชิญมาเรื่องโควิดที่ Chiang Mai เราได้การตอบรับ ซึ่งตรงนี้มันใจมั่นใจเหตุผลตีมันควรจะเอามาอ้างได้เลย เพราะว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ และดูแลและป้องกันอะไรอย่างมูนี่อยู่แล้ว คุณได้มาทำงานฟรีๆนะคะ คุณได้เงินเดือน เออกะตำแหน่งเบี้ยประชุมยังนับเลยกะคุณเดินทางมาเนี่ยงบอย่างต้นลงต้นรับอย่างเบี้ยลงเบี้ยเลี้ยงอย่างมีฮื้อมด คุณได้มาลงพื้นที่ฟรีๆแล้วใจเงินเฉือนเนื้อตัวเก่าอ่ะแล้วพอใจเหตุผลอะไรแบบนี้น้องก็เลยคิดว่ามันมันฟังบ่ขึ้น ส่วนจะมีการย้ายภาคตัวคุณแหมคนหนึ่งที่เปิ้นย้ายไปล่าสุดนี่แล้ว ก็บ่แน่ใจนะ แต่ถ้าเมื่อใดที่มีการย้ายภาคอันนั้นก็คือก็จะมีการเคลื่อนไหวแหมกำหนึ่ง ตอนนี้น้องก็กำลังศึกษาอยู่ว่า การลงชื่อถอดถอนสสเนี่ย มันยังเป็นไปได้อยู่ก่อแล้วก็จะศึกษา เยอะกว่านี้ ถ้าสมมติว่ามันยังพอทำได้ก็จะมีการตั้งโต๊ะล่ารายชื่อของชาว Chiang Mai ถอดถอนสสสองคนนี่แน่นอนหากมีการประกาศย้ายพรรคไปซบพรรคฝั่งฝั่งตรงข้าม ซึ่งพรรคตี เป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก่อนหน้าเนี่ยก็หากินก็ว่าคำว่าประชาธิปไตยมาก่อน อ่ะแล้วพอเลือกตั้งได้คะแนนเสียงถล่มทลายในระดับหนึ่งแล้วกลับกลายเป็นพลิกลิ้นไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนหมู่เนี่ยเจือใจมันได้เจือใจใครมันได้สักคนเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวของหัวหน้าพรรคเองก็ตามที่ตอนนี้ทำงาน อ่าเป็นกระทรวงเอรมวว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนาะอืม มันมันบ่น่าไว้ใจใครได้เลย แล้วคุณจะมาอ้างว่าอ๋อมันไม่มีการทุจริต เออ เจนุไม่มีการทุจริต คนทุจริตคือคุณประยุทธ์จันทร์โอชา มันมาถูก เพราะว่าเพื่อนร่วมพรรคของคุณน่ะ ได้ชี้แจงไปหมดแล้วว่าการบริหารมันเป็นจะไดการทำหน้าที่มันเป็นจะได แล้วคุณยังเลือกที่จะ หักหน้าเปื่อนร่วมพรรคและหักหลังชาวเชียงรายแบบนี้ มันเป็นไปบ่ได้อยู่แล้ว
อืมอยากอยากให้แซนระบายความรู้สึกของชาวเชียงรายหรือของของเรา
เออ ก็ในฐานะคนหนึ่งที่เคยเลือกเนาะแล้วก็เคยแบบร่วมงานอะไรที่แบบ
รู้สึกยังไง
แบบมาถึงก็แบบไปช่วยหาสงหาเสียงอย่างนี้นะแต่คือด้วยความที่เฮาแบบ อ่ะดูการทำงานของเขา แล้วก็ดูแบบถ้าความคิดทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยเฮาก็เป็นแบบ อ่าก็ชื่นชมเนาะเออ ว่าเออแบบเขาสามารถมาอยู่จุดนี้แล้วเขาแบบก่อนหน้าเนี่ยเขาเจอว่าเขาอะบ่ได้ทำงานเพื่อหวังผลประโยชน์หรือว่าอะไรก็ตาม แต่มันเหมือนตอนเนี้ยคุณแบบทำให้พี่น้องชาว Chiang Mai รวมถึงตัวน้องรวมถึงตัวเพื่อนๆไว้เนี่ยผิดหวังหมดเลย ค่ะ แล้วคือยังไงยังไงอ่ะเหมือนว่ารอบหน้ายังไงยังไงนางก็บ่ได้อยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ กอบโกยให้เต็มตีอยาก อันนี้อันนี้ความคิดเห็นของน้องนะอืม แต่ก็นั่นแหละค่ะ คนเฮาก็เนี่ยอย่างไหวก็ขอให้มัน เนี่ยค่ะอย่างกับกำซาบแจ้งกันไปตะเกียค่ะ
อืม
เพราะว่าเฮาอ่ะ บ่ได้บ่ได้เห็นตัวหนาที่คุณแย่จะอั้นเฮาเลือกคุณมาแย่หำยางคุณไปแย่หำยางปิ้นป้องปิ้นแป้งยิ้มได้ อืมชาว
คิดว่าเราจะดำเนินการต่อไปยังไงครับหลังจากนี้
Chiang Mai พอใจ เออ ค่ะ ก็หลังจากนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีการ ประกาศย้ายย้ายพรรคไปซบอีกพรรคหนึ่งจริง ๆ เราก็จะมีการล่ารายชื่อนะคะ เพื่อถอดถอนสสทั้งสองท่านค่ะ
อืมโอเคครับขอบคุณครับ